ของไทยล้วนสิ่งมีค่ามากมายขอเชิญชวนไปเที่ยวกันเถิดเอ่ยเชิญชวนไปเที่ยวกันเถิดเอ่ย
สวยงามนะคะ สวยงามมากเลยเนาะ
น้ำตกสาริกา นางรองและวังตะไคร้ สวยงามบาดใจ ทั่วไทยนิยมไปพัก
อีกทั้งพระอางสลักได้ก็สวยงามสลัก ยังมีลานรักปลูกทุเรียนหน้าเวียนมาชม
นครนายกเมืองมรดกของไทยล้วนสิ่งมีค่ามากมายขอเชิญชวนไปเที่ยวกันเถิดเอ่ยเชิญชวนไปเที่ยวกันเถิดเอ่ย อันจปร บอกเกิดวิชาทหาร เจ้าพ่อขุนด่านต้านภัยให้เราทุกคน
สวยงามนะคะน่ารักทุกท่านเลยนะคะ
เมืองโบราณใหญ่
ที่รำอยู่หน้าเวทีเนาะ
อยู่ดงละครสอนคน
ก็ อายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะ
ให้ชวนได้ชมให้สมเป็นมรดกไทย
ทุกท่านแข็งแรง
นครนายกเมืองมรดกของไทยล้วนสิ่งมีค่ามากมายขอเชิญชวนไปเที่ยวกันเถิดเอ่ยเชิญชวนไปเที่ยวกันเถิดเอ่ย ผลหมากรากไม้ หลากหลายขึ้นชื่อลือชา มะปรางหวานโอชาเงาะทุเรียนก็อร่อยล้ำเหลือ
มังคุดมะยงชิด ลิ้มแล้วจะติดใจไม่เบื่อ ยังมีที่เหลือเหลือคำจะกล่าวหมดเอ่ย
เชิญพี่น้องไทย
เออ
ไปเที่ยวกันเถิด
มาเที่ยวที่นี่แล้วรู้สึกว่ามีความสวยงาม
ประเพณีไทย
หมู่บ้านบอกว่าสวย
สืบสานไปเถิด
นครนายกนี่
มรดกของไทย
กว่า
รักไว้เถิดเอ่ย เราเป็นคนไทย รักกันไว้เถิดเอ่ย เชิญพี่น้องไทย
เชิญนะคะ มาเที่ยวจังหวัดนครนายกของเราเชิญกันมาเยอะๆนะคะ
ไปเที่ยวกันเถิด ประเพณีไทย สืบสานไปเถิด
ไปด้วย มานครนายกมีผลไม้มากมายให้เลือกซื้อนะคะ
มรดกของไทย
ทั้งปลาช่อนปิจุราปลาร้าดอนยอที่ขึ้นชื่อลือไทย
รักไว้เถิด เราเป็นคนไทย รักกันไว้
ค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
ครับลำดับต่อไปนะครับผมขอเรียนเชิญพระท่านคำพันธ์อาจลาวันนะครับ ได้กล่าว พบปะกับญาติพี่น้องไทยพวนบนเวทีแห่งนี้นะครับ ขอเรียนเชิญครับ
เอาให้ท่านชุดกาวอีกด้วยเหรอ?